สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้อีกแล้วนะครับ ไปเห็นข้อความของบอสนุหมอลำเสียงวิหก เสียงวิหกก็คือนกบินหรือเปล่านะ รับสมัครนักดนตรีประจำวงหมอลำเสียงวิหกปี 5 มือกลอง 2 ตำแหน่ง กีตาร์1ตำแหน่ง เบส 1 ตำแหน่ง Percussion 1 ตำแหน่ง ทรอมโบน 1 ตำแหน่ง ทุกตำแหน่งคืออ่านโน้ตได้สนใจติดต่อหัวหน้าทีมดนตรีครับผม นะจากกาตา Channel Fanpage นะซึ่ง เราบอกได้คำเดียวเลยว่าเราก็ไม่รู้นะว่าหมอลำเสียงวิหกปี 5 เนี่ยจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนเพลงนะครับ ยังไงก็ ใครที่อยากจะเป็นศิลปินหรือนักดนตรีเนี่ย ทางหมอลำเสียงวิหกเขาก็เปิดโอกาสให้แล้วเนาะ แอดดิวเห็นว่าถ้าใครยังไม่มีที่ที่เล่นหรือที่ที่จะ อยู่เป็นประจำหรืออยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเพื่อที่จะ เล่นดนตรีนะครับ บางคนเนี่ยชอบในเสียงดนตรีชอบ แล้วก็รักในอาชีพดนตรีนะครับ ชอบในpercussion ชอบในเรื่องของทรอมโบนนะครับ คืออ่านโน้ตได้หรือชอบในเรื่องของการตีกลองอะไรประมาณนี้ เราก็ยังสามารถที่จะไปติดต่อทางบอสนุหมอลำเสียงวิหกได้ เพราะว่า เรื่องของนักดนตรีเนี่ยเขาอาจจะมีที่รองรับหรือเปล่าตรงนี้เหมือนกับถึงว่าที่สำรอง หมายถึงว่าให้เราเนี่ยไปอยู่ กับทางนู้นเลยหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจเนาะเพราะเรายังไม่รู้เลยว่า ทางบอสนุเนี่ยเขาจะว่าอย่างไรนะครับกับเรื่องที่อยู่อาศัย เพราะว่าบางคนมาไกล บางคนมีปัญหาเรื่องที่อยู่ที่พัก แล้วก็ ใครที่มีโอกาสตรงนี้เนี่ยอยากจะโชว์ฝีมือการแสดงทักษะความสามารถ ก็ลองติดต่อบอสนุไปที่บอสนุหมอลำเสียงวิหกนะครับที่ Facebook ได้เลย ทักไปหาแกได้เลยเนาะเพราะว่าแกจะได้ให้ข้อมูลและคำตอบที่ถูกต้องนะครับสำหรับเรื่องของการสมัคร นักดนตรีประจำวงหมอลำปี 5 เนี่ยมันเป็นธรรมดาอยู่แล้ว เพราะว่าเขาต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ ต้องการที่จะหาอะไรใหม่ ๆ เพื่อที่จะมาทำให้วงการหมอลำเสียงวิหกเนี่ยมีสีสันมากขึ้นกว่าเดิม เช่น การหานักดนตรีใหม่ๆนะครับ เพิ่มแล้วก็การหาอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นเบส อย่างเช่นมือกลองอะไรประมาณนี้ แล้วก็ทรอมโบน percussion นะครับนะอาจจะมีเครื่องเล่นอะไรต่างๆ ชุดแสงสีเสียง นะครับ เวทีที่ แตกต่างจากเดิมออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของทาง Organize นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการวางแผนขององค์กรหมอลำเสียงวิหกละกันนะครับ ตรงนี้แต่ถ้าเกิดใครอยากจะไปสมัครนะครับ เป็นนักดนตรีหรือมีใจรักจริง ๆ ก็ ติดต่อได้อีกครั้งนะครับย้ำนะ ย้ำเลยนะครับบอสนุหมอลำเสียงวิหกนะครับ ติดต่อได้เลย วันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ